พี่บูมี้啊พี่บูมวีล็อคฮัลโหลสวัสดีค่ะคุณผู้ชมสวัสดีค่ะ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 ส ยุทธนายขิงยุทธ n ายค่ะขิงยันขิงเกาหลียันขิงอ a สมินอิสมินวอดพี่การทุกคนอธิบายขิงให้การินฟังหน่อยสิห้องการินอ่ะถูกองทีกล้องไม่เข้าใจทุกคนฟังจริงเจอไม่ใช่ขิง everybody can you explain king in korea okay do what are you doing 오이! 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 วทุกคน 병아리! ุ้นกับเต็นท์리ัวนัก 근데 าวบ๊วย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 แต่ก่어นมาบ๊ว이แต่ก่อนมาบ๊ว오แต่ก่อนมาบ๊วยแ이่ก่อนมา이๊วยแต่ก่อนมาบ๊วยแต่ก่อนมาบ 근데 ส่งใจส่งเพลคุณบูมขอบคุณค่ะขอบคุณพี่เจมทุกคนที่น่ารักมากมากเลย Thank you so much Thank you so much Oh my god จุ๊บโซ่สะราง Oh dear You are Let's teamwork Boom Let's teamwork Hello สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ Give me five ขอบคุณค่ะสามเกี๊ยกิมจิซ้มชอกคนฝากขอจค่ะฝากขอจอขอบคุณมากทุกคนฝากขอจอค่ะ เอฟรีวอนเอฟรีวันค่ะเอฟรีวอนค่ะคือคือนี่ห้องตัวอ๋อ this is my first match น e, ี่ห้องตัวห้องห้องแตโอ้ยอคุณสมค่ะคุณสมค่ะทุกคนส8 0 0รอยค่ะเอฟรีวอนที่ต่ง0ั่ 4, 8, 8, 4, 8. Let's go, let's go, let's go, let's go, go. let's go, let's go, let's go, let's go. Can we do it? Can we do it? Let's, let's, go. Go. let's go. We're gonna get triple. Oi, we got Me, <laughs> me. <laughs> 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 thank you, thank you. Trip. มีฮับูสเตอร์ทุกคนมีคนศรแล้วเราก็มีบูสเตอร์นะคะเรามีคนศร t u thank you n o u t n k u t h n k you thank you thank you s n o h a n u t h n o thank you thank you t h a o u t n o t h a y a o h n t o t r o a thank you thank you n o n u t h n k you t o u thank you n thank you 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 รับชัยชนะของคุณ everything สตองทุกคนฝากหงมาส่ง พวงกุญแจเออกุญแจตามเป้าให้หน่อยได้นะคะเอาคุณค่ะทุกคนกุญแจตามเป้ากุญแจกุญแจตามเป้าที่มาเป็นกุญแจทุกคนช่วยดันอันดับหน่อยอุ้ยตอนนี้ทุกคนมุมท็อปสองแล้วขอบูราท็อปเอเมนยังสามอยู่โอ้โหสเตอร์โอ้ไมค์ก็โอเคบูสเตอร์คือ thank you thank you ขอบคุณค่ะ everyone

หนูไปทำงานที่ช่องสามค่ะทุกคนอ่ะถามถึงคุกกี้พี่เฟย์หมดเลยกาอยากซื้อคุกกี้พี่เฟย์กินบุ๊กก็บอกว่าเขาไม่ขายขึ้นค่าเขาขึ้นค่าพีคนที่ทำผมอะเขบอกว่าเสียดายเขาหยิบของพี่เฟย์ไปแค่ชิ้นเดียวขอบคุณบ้านกามินนะคะที่มาส่งกุญแจให้อ่ะขอบคุณกุญแจค่ะขอบคุณค่ะขุณจ้คุเดี๋ยวทำให้เขาบอกว่าอร่อยมาก thank you much อบคา thank you much ก t h a o much ขอบคุณอร่อยจริง Thank you รตทุกคนจ้ะทุกคนฝากขอบคุณใจส้มด้วยนะไม่ฝากอะทุกคนมุมขอบคุณใจส้มด้วยนะคะค่ะทุกคนเต็มโอเค everybody triple triple ตานี้เพื่อตีเสมอนะครับตานี้เพื่อทักคีพีเจ็บคอคือโอ้พิชไวเก้พายนาบลูน่าส์เต็มเกียรติส้มว่าชิไลอันไลอันเต็มเกี่ยวพิชเต็มเกี่ณค่ะข้ากุ้งข้าโอ้ทุกคน 谢谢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 

Guys, nice. oh don't die my God! Oh, Okay, let's go. Oh yeah, you no! Know? <coughs> 잠금만피치마이케 체리보니, 누나이스, 솔카트카페피챗 파위나, 리본, 포제, 이 문제이와이, 샤오이, 오마이갓. 오마이갓. 오마이갓 소사드롱아. 오 소사드롱. 가민. 소사드롱. 가민 소 소사드롱. 캔유기 미완키. ไอวอนะคีย์คี n ์ทู t อลทอทุกคนทุกคนฝากขอจอค่ะทุกคนฝากขอจอค่ะไมมินขอบคุณค่ะพีเล็กขอบคุณค่ะว้าวว้าวพีจไมพีจีค thank you มกับคาฟ่โคโ amazing amazing ะไลนดสุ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 ดดสุ ขอบคุณค่ะพี่โบโบ thank you, you, so <Thank> you. Let's go Let's go Let's go to go Let's g o the third s t e มาส่งกุญแจขอบคุณค่ะมาส่งกุญแจได้นะคะเลย thank you t h o ว่ง่งจ้า คือเป็นอันดับสองมาทุกคนไม่อยากหล่นปะปูล่าอันดับสองเป็นไปได้ไหมนะครับคุณค่ะขอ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 บคุณค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะเลเล่ชิวนะคะทุกคนขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะทุกคนขอบคุณค่ะมูติ๊งตูพี่เฟะขอบคุณด้วยนะคะขอบคุณะอยโมจูจู thank you so much thank you so much thank you everyone ขอบคุณค่ะมูดูตูนี้พี่โบว์สวัสดีนะ thank you everyone ค่ะ เดย์สเฟมิลี่ thank you ฮุกคุงก็ thank you thank you ปิชไมค์ก็เชิร์ลโบนี่แพรเชิร์ลโบนี่ thank you นักข่าวมาเน่มามามา thank you นูน่าส์ thank you คาเฟ่ thank you นักข่าวพิชเชต thank you พาวินารีปูมโปเจมุนเจย์ไวช์ชาวิ thank you ขอบคุณทุกคนค่ะขอบคุณนะคะโอ้ไม่ก้าวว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 ว